สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ สวีลั่วหานน่ารักแถมเป็นกันเองสุดๆค่ะสำหรับนักแสดงหญิงจีนรุ่นใหม่ไฟแรง สวีลั่วหาน ในวัย 23 ปีค่ะ ที่โด่งดังเป็นพลุแตกกับบทบาทเฮ่อหลาน ในซีรีส์รักโรแมนติก The Forbidden Flower หรือชื่อไทยว่าบุปผาแห่งรักนะคะ ประกบคู่กับพระเอกตัวท็อปอย่างเจอรี่ F4 หรือเจอรี่หยานนะคะ และล่าสุดนะคะ สวีลั่วหานเดินทางมาถ่ายงานที่ประเทศไทยค่ะ เพื่อทำกิจกรรมกับทางนิตยสาร และมีโอกาสได้พบปะแฟนๆ ซีรีส์จีน งานนี้จึงเกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งได้พูดคุย และได้กอดกับสวีลั่วหานอย่างอบอุ่นค่ะ โดยผู้โพสต์ระบุว่าไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีระหว่างแม่ฉันกับยายน้อง น่ารักมาก สวีลั่วหาน บุปผาแห่งรัก The Forbidden Flower พร้อมด้วยพากย์เสียงในวิดีโอว่า เมื่อแม่คุณเจอนางเอกในซีรีส์เรื่องที่ตนเองชอบดู เอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหน ก็ไปดูภาพของยายน้องกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ